เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเก็บข้าวของไปส่งให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าล้างถ้วยล้างจานทำอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะตาชาญก็เดินทางกลับแล้วนะคะ ถือว่าเป็นอัน เสร็จพิธีแล้วนะคะวันนี้
เอาพี่น้องเข้าไปใส่เบอร์แล้วมัน
ไปหมดแล้วเพราะว่าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ
ครับผมได้ครับ
ไปเราก็จะเก็บงานแล้วทุกคน ไม่กว่าเริ่มหมด มีไหมตรงนั้นมีไหม
อืม
ไม่รู้เหมือนกันตรง
ไป ช่วยกันช่วยกัน
เล็กๆอ่ะ อ่าน โอ้ยตั้งภาพนี้สร้างภาพนี้
ไปเก็บกวาด
มาโอเค
เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยกลับ
แน่ คนเดียวก็ไม่หิวไม่ได้
มีเตรียมงานแล้วก็ต้องมีเก็บงานนะคะทุกคน
เห็นขากล้องว่องอ่ะนี่
ขากล้องมีเนี่ย
วางอยู่ตรงนะ
ไม่เห็นเลยอะตัวของ
มีเก็บงานมีเตรียมงาน
ขากล้องแบบไหน เอ็มขากล้องแบบไหน
เล็กๆอ่ะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ปะ อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเราจะไปกองกันแล้วค่อยกลับ
เราก็ทำงานร่วมด้วยช่วยกันครับคนละไม้คนละมือครับตัวนั้นแล้วตัวนี้ยังครับ
อ่ะ FC ก็ พี่เสือไม่ได้อยู่หน้าจอนะเพราะว่าทำงานอยู่นะครับผม
ก็เป็นบรรยากาศ
อ่ะมัน1 ชั่วโมงพอดีแล้วเนาะนะขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะนะครับ
โอ้ได้
ข้าวเหรอ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมนะวันนี้พี่เสือไม่มีคลิปเลยนะ
ถ้วยจานอยู่ข้างหลัง
เพราะว่า เวลาเราทำงานเราก็ไม่มีเวลามานั่ง
ปลารถมาเอาแหละ
มาตั้งกล้องนะฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะก็มีไลฟ์สดให้ดูนะฮะฝากชมไลฟ์สดย้อนหลังนะแล้วก็ มีคลิปเดียวที่ถ่ายตอนตี 5 6 โมงเช้าเนี่ยคลิปหนึ่งเนาะนะยังไงก็ไปชมคลิปเดียวที่ลงไปวันนี้ให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับรายนี้ขอบคุณแอดมินน้อยนะที่เข้ามาดูแลช่องทักทายเป็นเพื่อนนะขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับขอให้นะเลขที่นะ เป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับกับเล
ขอทางหน่อยบ่
ขธูปป้านะสร้างความร่ำรวยให้กับทุกท่านสวัสดีนะครับ
เดี๋ยว เพิ่นจะถอยรถเข้าบ่
จะเอาของ
โอ้ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจัดกล้องไว้ก่อน เอาออกข้างๆนะไป
โอ้อันนี้มันยังไม่เรียบค่ะ
47 นาทีเนาะพี่น้องก็เห็นภาพบรรยากาศที่พี่น้องเอาเก็บของเก็บอย่างครับ
เพราะมันเป็นน้
ของภารกิจต่างๆหลังจากรับมา
มีอะไรมากเลย
หลายอยู่บ่
ครับเดี๋ยวนี้
ถ้วยจานน่ะ
เอาถอยหลังเอาถอยหลังมาถอยหลังมา เอารถถอยหลังมาเลยจ้า จะได้ลงถ้วยชามจะได้ไม่ต้องเดินไป
แอนอันถุงเงิน
เอาอย่าห้าวอ่ะ
ถุงขยะเรามีไหม
นี่ไงนี่
ว่ามันหลาย
นี่ไงเขามีอยู่
บ่
ถุงขยะเรามีค่ะพี่
เก็บมาเก็บมา
เออเพราะว่าอยู่หน้าบ้านก็ยังมีนะ หลายอันอยู่
เอาเลยนี่
ขวดเปิด
อย่าเพิ่งมัดเด้ออย่าเพิ่งมัดมันยังบ่เต็ม
เออก็รออยู่
เดี๋ยว
เอาของขากล้องขากล้อง
เอาเชิญครับเชิญครับเดี๋ยวเด้อกล้องเด้อขออนุญาตเด้อกล้องทันใดเด้อ
stop ไปก่อนก็ได้ stop ไปก่อน
ยาวเลยยาวเลยครับ โอเค
รถกระบะรุ่นนี้ใครขับมา แอดแนน
แอนแนนบอก
แอดแนนกับแอดเปรี้ยว
ก็จะถามแอนแนนว่าจะกลับตอนไหน
เออก็ถาม
ตรงไหนหน้าบ้านมีบอก
ฮะเก็บเลยนะเก็บเลยนะเขาไม่กินละ
เออเก็
เอากินอยู่แล้วอันนี้นะของขอเก็บเลยใครยังไม่กินเก็บเลยเด้อ
บเลยนะ เออ
ของไม่ได้
มาเอาเพื่อนเก็บกันเลย เอาอยู่
ไปเก็บ
มาเก็บใส่กันพี่น้องมา
มาครับ ลุงครับอยู่ตรงไหนนี่ นี่นี่นี่เจ้ยเจ้ยนี่เจ้ยนี่
เออเก็บใส่กัน
จ้าจ้า
เจ้ยนี่ เจ้ย
เดี๋ยวเราจะกวาดตรงนี้นะคะ
นี่ ถ้าหากว่า FC นะคะ ไม่ได้อ่านเม้นนะคะก็ต้อง ตั้งตรงที่มันไม่ร้อนนะ
มันลงเลย จังหน่อยจะได้ลงไล่เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
เป็นยังไงล่ะ
เวลาอยู่จังหน่อย
ตั้งมองมองมอง
ตาผมจังหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเด้อ น้ำกิน
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แม่นนั่นแล้ว
ขอน้ำส้มลูกขวดแน่
ไปเอาเลยจ้าไปเอาเลยจ้า
เอาแล้วมันมีจะทูบใส่แล้วมั้ย
มีเยอะแยะเลยนะ
ไม่ได้เมื่อปะได้บอก
ได้เบิร์ดแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยเอาน้ำมันนี่กัน เอาเสื้อ
มันหลายๆ คือทอดอาหารหมามาเลย
กันเห็นอยู่
พอได้ ลกมาพัดอ่ะถุงอาหารหมามันยังแขวนอยู่คือเก่าอยู่
กอก
พ่อแล้วคือไม่เอาคนหมด
ฮะ
คือไม่เอาคนหมด
พอแล้ว ได้เด็กน้อย
โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็แม่ดาก็จะกลับแล้ว
ผู้หลานก็ค่อยไปเอา
มันซื้อกินแล้วแซ่บดิ ไปเอาเพื่อมันเปล่าอีเน่
น้ำแม่ปิดไว้นะเอารถ
เตรียมของ กลับบ้านก่อน ไปเมื่อได้อยู่บ่ แม่ดาก็กลับแล้ว
เขาเห็นอยู่บ่บักนก เขายาจิ๋วตัวใหญ่นะเห็นบ่
เบิ่งดูเฮ้ยเห็นอยู่บ่
เขาใหญ่ๆ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวป้าไทยบ้านก็จะกลับแล้วนะคะ ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนาะ
หามึงนู้
นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้
หามึงจะเจอ
ขอบคุณมากๆค่ะที่อยู่จนจบงานนะคะสวัสดีค่ะ
เราจะไปดูแต่